วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสุวรรณภูมิทาวน์นะคุณผู้ชมอยู่ในย่านลาดกระบังเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูว่าที่นี่เป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะครับหลังนี้เลยครับเชิบเชิบนี่หลังนี้เลยปัญหาคือฐานรากด้านหลังบ้านเนี่ยทาวน์โฮมอย่างนี้ไม่มีการลงเสาเข็มใดๆไว้จึงเกิดการทรุดตัวครับอ่ะอย่ารอช้าแต่ประการใดตามผมมาดูหลังบ้านเผื่อเป็น guideline แบบไม่มีครัวนะหลังนี้ต้องบอกก่อนไม่มีครัวนะครับตามมาครับเชิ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 บนี่ครับ ต้องบอกว่าโล่งโล่งโปร่งโล่งและโปร่งเลย สวัสดีครับพบกับผมช่างโนตจาก Luxury Home ครบเครื่องเรื่องบ้าน Luxury Home คุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านสุวรรณภูมิทาวน์นะคุณผู้ชมสุวรรณภูมิทาวน์อยู่ในย่านลาดกระบังใกล้ๆกับตลาดหัวตะเข้นะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาดูว่าที่นี่เป็นทาวน์โฮม3ชั้นนะครับนี่หลังนี้เลยครับเชิบเชิบนี่หลังนี้เลยหลังนี้เลยนะครับ ประมาณนี้3ชั้นที่นี่ย้อนไปอีกนิดนึงก่อนหน้านี้ลูกค้าได้ซื้อบ้านหลังนี้เป็นบ้านตัวอย่างมีการต่อเติมแบบว่าโครงการทำไว้แล้วครับบ้านตัวอย่างก็จะเป็นแบบไม้ระแนงไม้เทียมนะครับที่เป็นอลูมิเนียมลายไม้แต่จริงๆสวยนะก่อนหน้านี้ที่เราเข้ามาสำรวจหน้างานนะครับก็สวยแต่ปัญหาคือฐานรากด้านหลังบ้านเนี่ยทาวน์โฮมอย่างนี้ไม่มีการลงเสาเข็มใดๆไว้จึงเกิดการทรุดตัวครับขนาดเป็นไม้ระแนงนะครับหลังคาเบาๆยังทรุดเลยนะครับลูกค้าเลยให้รื้อออกหมดแล้วโจทย์ก็คือเปลี่ยนครับเปลี่ยนมาเป็นแบบโครงสร้างเผื่อทำครัวและที่สำคัญตอกเสาเข็มไมโครไพล์ i18 จำนวน4ต้นครับหลังบ้านเอาเครื่องผ่านเข้าไปในตัวบ้านเลยครับงานฐานรากแน่นหนานะครับและจนแล้วเสร็จณวันนี้นะครับก่อนอื่นอย่าลืมคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่างโน้ตและทีมงานทุกๆคนนะครับอ่ะอย่ารอช้าแต่ประการใดตามผมมาดูหลังบ้านเผื่อเป็น guideline แบบไม่มีครัวนะหลังนี้ต้องบอกก่อนไม่มีครัวนะครับแต่เผื่อทำครัวในอนาคตได้อ่ะตามมาครับเชิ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 บนี่ครับ หลังคาหน้าบ้านลูกค้ายังไม่ได้ทำนะครับพื้นเดิมนี้เป็นพื้นสแตมป์คอนกรีตไว้นะคือมีการแอ่นและหักแล้วนะครับพื้นประตูรั้ว สูงมากนะครับสูงแล้วก็มีความเสี่ยงต่อการล้มด้วยครับก็อาจจะเปลี่ยนในอนาคตนะครับเข้ามาสู่ตัวบ้านครับนี่เป็นประตู UPVC เข้าตัวโครงการในตัวบ้านนะครับของโครงการมีให้เราเอาเครื่องนี่ผ่านเข้ามาได้เลยนะครับล้อแท็กด้วยนะครับเข้ามาแล้วก็ผ่านเข้ามานี่เข้ามาต่อเสาเข็มไมโครไพล์นะครับอ่ะตามมาเชิบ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 แล้วเสร็จแล้วครับหลังนี้ นะครับ ต้องบอกว่าโล่งโล่งโปร่งโล่งและโปร่งเลยนี่ครับ ไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีครัวแต่ทำผนังโครงสร้างแบบนี้ไว้นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าเสาเข็มไมโครไพล์ตอกอยู่ความลึกอยู่ที่ 18 เมตรนะครับที่นี่ตอกลึกอยู่ที่ 18 เมตร ใช้จำนวน 4 ต้น มีคานคอดิน ฐานรากแน่นหนามาก จบปัญหาเรื่องทรุดตัวเลยนะครับ หลังนี้นะครับ ผนังก่อฉาบเป็นอิฐมวลเบาคุณผู้ชมนี่2ด้านแค่นี้นะด้านข้างติดเพื่อนบ้านและด้านหลังที่ติดเพื่อนบ้านด้วยนะครับแต่ด้านนี้ เป็นไม้ระแนงเชอร่าแบบเว้นระยะ ต้องบอกว่าพอเข้ามาความรู้สึกแบบโปร่งโล่งเนี่ยอากาศถ่ายเทดีเนี่ยดีจริงครับ แล้วก็มีมุ้งนี่คุณผู้ชม เหมือนเดิมสไตล์เราจะมีมุ้งกันแมลงกันยุง นี่ยุงงูเข้าไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อน ยุงและงูเข้าไม่ได้ แท้งน้ำมีการเปลี่ยนใหม่และติดตั้งให้ใหม่นะครับ เพราะว่าโซนนี้นะครับต้องบอกว่า ลูกค้าเดิมทีแท้งถ้าเห็นอยู่หน้าบ้านเมื่อสักครู่นะครับ แท้งหน้าบ้านนี่ใหญ่ๆ บึ้มๆสูง เปลี่ยนเป็นขนาดเล็กย่อมเยาขึ้นนะครับ เพื่อประหยัดพื้นที่ และส่วนตรงนี้พื้นตรงนี้นะครับ ระดับ จะสูงกว่าโซนซักล้างประมาณ 10 เซนเลย ที่นี่ทำระดับได้เยอะนะครับ หลังบ้านพื้นหลังบ้านเนี่ยต่ำกว่าในตัวบ้านค่อนข้างเยอะ เลยทำระดับได้ค่อนข้างเยอะเลยครับคุณผู้ชม เรามีตำแหน่งนี่ก๊อกน้ำคุณผู้ชม เครื่องซักผ้าไม่ต้องตั้งตรงนี้ก็ได้ถ้ากังวลเรื่องฝนสาดนะครับ ฉะนั้นตั้งตรงนี้ได้เลยครับ หลบนี่พื้นที่ตรงนี้ เครื่องซักผ้าครับ มีปลั๊กให้นี่ครับ เสียบได้เลยนี่ท่อน้ำทิ้ง แล้วก็ก๊อกสำหรับเครื่องซักผ้าโซนนู้นก็จะมีก๊อกสำหรับซักล้างล้างพื้น ล้างไม้ถูพื้นล้างเท้าได้เนี่ยคุณผู้ชม และที่สำคัญนี่ ถ้าประหยัดงบนะครับ แนะนำว่า ทำเฉพาะเนี่ยครับไว้เราเผื่อมีก่อเคาน์เตอร์ที่หลัง หรือจะเป็นเคาน์เตอร์น็อกดาวน์มาตั้งได้เลย เรามีระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าประสงค์จะมาทำครัวที่หลังเนี่ยสามารถก่อขึ้นได้เลยนะครับ ผนังนี่เราทาสีไปแล้วนะ แต่ถ้าเกิดจะปูกระเบื้องผนังนะครับ ก็อาจจะต้องมีการ กระเทาะผิว หน้าที่ทาสีไปแล้ว เพื่อให้การปูผนังเนี่ยยึดเกาะดีขึ้น ที่สำคัญควรใช้ปูนกาวนะครับ ปูนกาวในการยึดเกาะที่ดีในการปูผนังเพิ่มนะครับ แล้วก็แสงสว่างมีให้แบบนี้ขนาดโซนนี้นะคุณผู้ชม มีช่องแสงด้วยนะ จริงๆเนี่ยช่องแสงตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เพราะตรงนี้แผ่นโปร่งแสง 1 แผ่นตรงนี้ก็เหลือๆแล้วคุณผู้ชม โซนนี้นะ1แผ่นเหลือๆแล้วครับ แต่ว่าพอเราใส่อีกแผ่นหนึ่งก็เพิ่ม ตรงนี้เป็นงานโชว์โครงนะคุณผู้ชม เพราะตรงนี้เป็นไม้ระแนง มีฝ้าไม่ได้ครับ เพราะฝ้าถ้ามีนะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของความชื้นนะครับ โดนเต็มๆเลย อันนี้ต้องบอกว่าแนะนำว่าถ้าโซนมีไม้ระแนงไม่ควรใส่ฝ้านะครับ จึงเป็นงานโชว์โครงแบบนี้ แล้วจะมีฝ้าเฉพาะช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเป็นฝ้ากันชื้นทั้งหมดเลยนะครับ เพราะอาจจะมีความชื้นของละอองน้ำประมาณนี้ครับสำหรับทาวน์โฮมที่เป็น guideline นี่คุณผู้ชมเห็นไหมหมุนมาเนี่ยด้านนี้เห็นไหมครับนี่ก็จะเห็นรูปแบบของงานโล่งๆ เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับคุณผู้ชมที่แบบ จะประหยัดงบนะ แล้วค่อยมาทำเคาน์เตอร์ทีหลังเนี่ยก่อขึ้นได้เลยระยะนี้ระวางเลยเอาไว้สำหรับบานคิงก็ได้พาราโซก็ได้กิชโชก็ได้ครับ ตรงนี้สามารถเอาบานชุดสำเร็จมาก่อและติดตั้งได้เลย หรือจะเป็นน็อกดาวน์มาตั้งใช้ก็ได้ หรือ built-in ได้หมดนะครับ ไม่จำกัดนะครับ แต่มีปลั๊กมีแสงสว่างมีไฟฟ้าไว้สำหรับให้คุณผู้ชมลูกค้าได้แบบใช้งานจุๆเลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสำหรับงานต่อเติม พื้นที่ทาวน์โฮมหลังบ้านแบบไม่มีเคาน์เตอร์ ประมาณนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งไอเดียสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ และประหยัดงบประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจก็ตามลิงก์นี้เลยครับ ปรึกษาฟรีนะครับ ประเมินหน้างานโดยช่างโน๊ตนะครับ เข้าไปสำรวจและดูแลลูกค้านะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป วันนี้สวัสดีครับ ชุบชุบ